สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสิบสี่ นะ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี True Advance ดี แท็ก พี ที ซี พี แอล Intouch อี เอ เค Bank จี พี เอส ซี แล้วก็ ยู อี บี อ่า ตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะ ก็เพิ่งมาติดกับเขานะสำหรับตัว ยู อี บี ก็ก่อนอื่นตามธรรมเนียมเราก็มาเริ่มต้นกันที่เซตก่อนนะเซตก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ มาคลอเคลียร์อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อยู่ถ้าผ่านไปได้ก็ ไปต่อนะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม นะครับ ยังมองว่าดีอยู่นะ ตอนนี้ คราวนี้มาดูที่ True อ่า True นี่ก็ไงใครที่ดูช่อง Money Better ก็ ร่ำรวยกันไปเนาะ True นะ ก็มีให้ซื้อตั้งแต่วันนี้นะ อืม วันที่ สิบห้า สิบหก เนี่ยแหละนะครับ ก็ แจมโบะกันไปนะ ตอนนี้ก็แนวต้านอยู่ที่ ห้า บาทนะ คนที่มีของตอนนี้ วาง stop loss ไว้ที่ สี่บาทสี่สิบสอง นะ ถัดไป Advance อ่า Advance ดู Money Better ก็ได้เหมือนกันนะ ก็ตอนนี้ มาที่ปิดที่ สองร้อยเก้า บาทแล้ว แนวต้านถัดไปคือ สองร้อยสิบห้า บาทนะครับ สองร้อยสิบห้า บาทแล้วก็นู่นเลยนะ สองร้อยสี่สิบ เลยนะ คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ สองร้อยหนึ่ง บาทนะครับ อืมกับอย่างนี้เอาอีกไหมอ่า อีกประมาณ หก บาทเอาเปล่า หก บาทก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ อืม ตัวถัดไป ดี แท็ก อ่า <laughs> ดี แท็ก ขึ้นมาทั้งทั้งยวงนะ ทั้ง True Advanced ดี แท็ก นะ ขึ้นมาหมดนะครับ ข่าวก็มีการควบรวมกันเรียบร้อยเนาะ ก็คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบสามบาทห้าสิบ สตางค์นะสำหรับตัว ดี แท็ก แนวต้านถัดไปคือ สี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะ ก็ยังเหลือแก็ปอยู่นะ พี ที ล่วง <laughs> เออไม่สนใจนะครับ เออตอนนี้ก็มาที่แนวรับ สามสิบเจ็ด บาทนะ อย่าเพิ่งเข้าไปเทรดนะ อย่าเพิ่งเข้าไปเทรด เพราะว่าคนบางคนชอบจำเฮ้ยอุ้ย พี ที เนี่ยมันเคยทำสูงสุดตรงนี้ เท่าไหร่วะ สี่สิบ เดี๋ยวถ้าแบบถ้าจำนานๆหน่อยนู่นเลยนะ ห้าสิบหกสิบบาทนะ ใช่ไหมครับ แต่อย่าพึ่งนะ ตอนนี้ลงมาครึ่งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย โอ้ยเหลือ สามสิบเจ็ด บาทซัด ไม่ใช่นะ รอก่อนนะครับ ยังไม่ได้มีสัญญาณเนาะ รอดู สามสิบห้า สามสิบสี่ อะไรเงี้ย ถัดไป ซี พี โอ อ่า ซี พี โอ ก็ หลุดเรียบร้อยนะ หลุดแนวรับที่ให้ไปคือแนวนี้ หกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์นะหกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ก็ พิจารณาขายทำกำไรนะครับ หรือว่าถ้าจะขายออกขายทิ้งก็หลุด หกสิบสาม ขายทิ้งนะ InTouch อ่าแอบมา แอดวานยังขึ้น ฉันจะขึ้นไม่ได้เหรออะไรเงี้ย นะก็บวกมา สามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็รอสองเขียวนะสองเขียวนะ ตัว at InTouch นะ InTouch ก็ ถ้าพรุ่งนี้มี แปดสิบเอ็ด บาทอะไรเงี้ยเนาะ แปดสิบ บาท ห้าสิบ ตังค์อะไรเงี้ยก็ซัดได้นะ ก็เป็น สองเขียวนะครับ คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์นะ อี เอ บั้งไฟพญานาคไหมเนี่ย โอ้ สวยสดงดงามนะ ตอนนี้คนที่มีของวาง stop loss เลื่อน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 หน่อยเลื่อนหน่อย เลื่อน stop loss มาวางไว้ตรงนี้ เจ็ดสิบสาม บาทนะ เจ็ดสิบสาม บาท แล้วก็แนว take profit แปดสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์เก้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะ เออ แนวต้านนะ แนวต้าน ก็ไปต่อเรื่อยๆ K-Bank อ่า นี่ไง ก็ นะสองแดงนะ สองแดงนะ ถ้า หลุด ร้อยสี่สิบห้านี่ก็ต้องต้องขายทำกำไรบ้างเนาะ ต้องขายทำกำไรบ้างนะ สำหรับตัว K-Bank นะ ขึ้นมาเยอะจัดอะขึ้นมาตั้งแต่ ตัวหนึ่งร้อยหนึ่งบาทอะตอนนี้สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะ บวกไปอะใช่ปะเออนะครับ แก็บเหลือน้อยละ จี พี เอส ซี อ่ะ เฮ้ย เขียวมาแบบนี้อยู่เหนือน่าสนใจนะ น่าสนใจนะ จี พี เอส ซี นะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดสิบห้า นะ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ส่วนตัวนี้น่าสนใจผุดๆนะ เออ ตัว อุบลไบโอเอทานอลนะ เออ อยู่ที่อุบลที่ จังหวัดที่ผมอยู่นะ <laughs> เออ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะ อืม ถ้าผ่านสองบาทสี่สิบได้ก็สองบาทห้าสิบสี่ สองบาทเจ็ดสิบสอง นะครับสำหรับตัว ยู อี บี นะ คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ สองบาทยี่สิบหก นะครับ โอเค ครบถ้วน สิบ อันดับนะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ นักลงทุนนะครับ ใช้ประกอบการตัดสินใจเนาะ แล้วก็ใครที่ เห็นว่าช่องนี้อ่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมก็กดสมัครสมาชิกอ่าเป็น สมาชิกแบบ พรีเมียมหน่อยอะไรเงี้ยนะ ก็จะมีผลตอบแทนให้คือเป็นการบ้านหุ้นให้เล็กๆน้อยๆนะครับ เออแล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะ ก็ เอ่อ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มีทั้งแบบกลุ่มแล้วก็แบบ private นะ สอนหนึ่งต่อหนึ่งได้นะ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ